สวัสดีครับ สาวกโรนิน วันนี้เราจะมาทำร่างกายคุณให้แข็งแรงด้วย UNIT ยี่สิบเจ็ด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาชวนสาวกโรนินออกกำลังกายกันนะครับ ท่าแรก power push up
ท่าสอง Power Core exercise.
หลังจากที่เราออกกำลังกายกันแล้วนะครับ เราจะมากินเชคจากบริษัท Nutrition Depot
สวัสดีค่ะ
นะครับ
เวย์โปรตีนจาก Master Tech มันช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อและสร้างกล้ามเนื้อให้ทีมของเราภูเก็ต เอฟ ซี อร่อยมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมไปทำที่บ้านนะครับ
Unit twenty-seven.
And Nutrition Depot loves Phuket F C.